สำหรับรทบรอบวันที่ 1 มิถุนายน <laughs> รอบนี้ไม่พลาดแล้วนะครับ รอบที่แล้วนะครับ มิถุนาคมเต็มๆ ปากเลยนะครับ รอบนี้พี่ๆ ครับ สัญจรที่มหาสารคาม รอบนี้นะครับ อย่างที่ไปชุมพร ไปชุมพรนะครับ รึนรึนรึนนะ มีส่วนนะครับ มีส่วนให้กันเอาไว้นะครับ พี่ๆ พี่ๆ <laughs> พี่ๆ นะครับ รอบนี้นะครับ ถ้าวิไม่ล็อกนะครับ ไม่ล็อกใบเดิมที่เราเคยตาม น้องบอกไว้ก่อนว่าเลขสัญจรนะครับ มันไปทางสัญจรมากกว่าเนาะ ก็รอบนี้ก็อยากให้ตามอย่างมีสติเนาะครับ อ่ะ สำหรับขุนตาลนะครับ ให้เลขนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ให้เพิ่มอีกนะครับ สำหรับพี่ๆ ที่เห็นแล้วนะครับ น้องนะครับ ก็อยากให้พี่ๆ นะครับ ช่วยกันแชร์นะครับ ให้พี่ๆ ท่านอื่นได้เห็นด้วยนะครับ แต่ก็อยากให้ตามอย่างมีสตินะ อ่ะ ก็ขอให้รับทรัพย์ ก็ขอให้โชคดี แล้วก็ใครไม่เคยได้นะครับ ขุนตาลก็ขอให้ได้นะครับ ขอให้รวย แล้วก็ขอให้รับทรัพย์ปลดหนี้กันครับ สวัสดีครับ